อธิบายนิดเจ้านี่คือหุ่นยนต์ตัวใหม่
อะไรเนี่ยเจ้านั่นน่ะหมาหรือแมวหรือว่าหนูฮะ
เฮ้ยัตเตอร์ตุนขุดตรงนี้เลย
คอยมาแล้วนะสู ถ้านั่งดูทีวีไกลเกินไปแถมห้องไม่สว่างพวกสูจะต้องถูกลงโทษเหรอเดี๋ยวตาเสีย
เอ้ย เอ้ยทั้งปี
ยินดีที่ได้รู้จักผมยัตเตอร์ตุ่นครับมีอะไรปะโกรง
อธิบายนิดนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่อากาศดีมากๆนะครับ แต่ว่าทำไมไอจังไม่สดชื่นเลย
เฮ้ยกันจังอ่ะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวด้วยกันเลยนะ
แล้วก็ทำอะไรก็ไม่รู้คนเดียวตลอดเลยด้วยโกรง
ช่วงนี้กันจังเอาแต่หมกตัวอยู่ในโรงรถสลัวสลัวแบบนี้แหละครับ อีกด้านหนึ่งพวกโดราโมก็
อะไรกันเนี่ย
ขุดหาของมีค่าตามคำสั่งของโดคุบงอยู่ครับ
ขุดไปขุดอีก
เป็นไงเจออะไรบ้างไหม
ขุดไป
ขุดเท่าไรเท่าไรก็เจอแต่ดิน
เน่เน่บงตรงนี้มีของมีค่าจริงๆเหรอเนี่ยเหรอ
ไม่รู้
โอ้ยโอ้ยแปว โอ้ย
ก็แค่คิดว่าตรงเนี้ยน่าจะมีไม่ได้เหรอ
นี่ว่าแต่ว่านะบงทำไมจู่ๆถึงอยากขุดหาของมีค่าขึ้นมาล่ะ
ตอนนี้เขากำลังฮิตการขุดค้นหาอยู่
เอ๊ะทำไมหรอ
ตอนเนี้ยฉันกำลังชอบด็อกเตอร์คนนี้อยู่ล่ะ
ด็อกเตอร์สกอปฮีโร่แห่งการขุดสำรวจระดับโลกจะดำเนินการขุดค้นสมบัติล้ำค่าที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะคะ
อ๋อล่ะครับ ของล้ำค่าที่ว่าคืออะไรนะครับคิดว่าจะหาเจอไหมครับเนี่ย
ของล้ำค่าที่ในคราวนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คำขอสมปรารถนาผมกับลูกสาวจะขุดขึ้นมาให้ชมเร็วๆนี้
ขุด
ขุดขุด
เอ๊ะทำให้คำขอสมปรารถนามันเคยได้ยินที่ไหนนะ
การขุดพบสมบัติล้ำค่าเป็นความฝันของลูกผู้ชายเลยล่ะ
กันจังเสร็จแล้วเหรอ
อ๋อ
งั้นออกไปเที่ยวกันมาวันนี้อากาศดีมากเลย
เฮ้ยแต่ว่าฉันง่วงอ่ะแล้วมันก็ห้าวซะด้วย
จริงด้วยกันจังเมื่อกี้ข้างนอกมีเปิดให้ขุดหาซากโบราณด้วยโกรง
เฮ้ยจริงเหรอ
เอาละขุดที่นี่รับรองหาเจอแน่ๆขอรับ ร้านขุดซากโบราณหาสมบัติขอรับ
ไม่อั้นเพียงหนึ่งหมื่นเยนเท่านั้นนะคะเชิญเลยค่ะเชิญค่ะ
ลองขุดดูก็ดีเหมือนกันเนาะ
ฉันด้วยค่ะ
ดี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 
อ่าคุณคือคนที่ทุ่มไม่อั้นขุดไม่เลิกใช่ไหมขอรับเนี่ยขอบคุณครับ
ฉันด้วย
ขอบคุณครับ
หรือว่าที่นี่
จะไปขุดแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนมันแปลกๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เหรอ
อืมมีไหมมีไหม
ไม่มีอะไรเลยนี่นา
ไม่มีอะไรนี่นา
โอ้ยเป็นไส้เดือนเนี่ย
โผล่มาแล้วอ่ะเอ๊ะ
เอ้านี่มันเปลือกกล้วยสมัยเอโดะเป็นการขุดพบครั้งยิ่งใหญ่เลยนะเนี่ย
เลยค่ะ
เจอแล้ว
เจออะไรเจออะไร
นี่อะไรกันเนี่ย
อ้าวกางเกงในใครเนี่ยเจอไหม
นั่นเป็นขยะที่เก็บได้เมื่อกี้ขอรับ
เอาขยะไปฝังแล้วก็ได้เงินนี่เป็นการค้าที่ดีมากๆเลยโอ้โห
โอ้ อะไรเนี่ย
เฮ้ยนั่นมันมนุษย์ยุคหินนี่นะ
สุดยอดยังหายใจปูดปูดอยู่เลย
ผมเป็นคนฝังเองล่ะครับ
เว้ย
ผีหลอก
ขอบใจนะก็คือมนุษย์ยุคหิน
วิพวกสิบแปดมงกุฎ
พวกแกงต้มตุ๋นนี่
ไงพวกเราล่วงแกงต้มตุ๋นเอาเงินคืนมาพวกมาเฮ้ยหลอกกันได้หลอกตอนเลย
คืนมา
เจ้าบ้าเอ้ยไม่เกินไปหน่อยหรือไงอ่ะ
กระผมจัดการเอง
เอาเงินคืนมาไปไหนอ่ะ
ไปแล้ว
โอ้ยระเบิดไฟ
เอาเงินคืนมาก่อน
เป็นการค้าขายต้มตุ๋นชาวบ้านของพวกโดรัมโบ้แน่
เจ้าพวกนี้นี่
วันนี้ได้กำไรอีกแล้วล่ะ
ฉันน่ะชื่นชมความคิดของพวกแกจริงๆเลยเอาของที่ทิ้งแล้วมาทำการค้างี่เง่าเนี่ยฉันเองคิดไม่ได้หรอกนะ
เขามีหัวทางด้านนี้นะ
โอ้นะ
นี่กำลังชมพวกเราหรือว่ายังไงกันแน่
หรือว่าด่าเนี่ย
สูทั้งหลาย
เฮ้ยเสียงนี้มัน
สุดหล่อขั้นเทพตีนแมวนกรุเบมาแล้วเด้อ
นี่นะเทพโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
รู้ที่ซ่อนนกโรริงของตอนนี้แล้วเด้อ
ก็คือว่าที่ไหนเหรอคะท่าน
สมบัติล้ำค่าที่ด็อกเตอร์สคอปกำลังหาอยู่ที่มาชูปิกชูเมืองสาบสวนแห่งอินคาในประเทศเปรูก็คือโดกุโรริงละเด้อ
หมอเนี่ยเหรอ
รีบๆออกไปหาซะถ้าพวกสูทำพลาดได้โดนลงโทษน่ากลัวกว่าแม่ตีอีกนะ
ท่านปู่รวมผมไปด้วยเหรอครับ
บงไม่โดนหรอกหลานเลิฟ
โอ้ย ทุกตอน
ระเบิดนี่ไม่แปลกไปหน่อยเลยเนี่ย
เอาละได้เวลายัตเตอร์แมนแล้ว
ก็ร้อง
หุ่นยนต์แมงเกชอนร้องคาราโอเกะ
แมงกะชอนเก๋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 
การขุดหาซากเก่าๆเป็นเรื่องธรรมดาของแมงกระชอนครับ
อธิบายนิดนะครับแมงกระชอนนั้นเป็นแมลงที่เก่งในเรื่องของการขุดรูมากมันจะทำรังในที่ราบหรือทุ่งนาโดยขุดเป็นรูอยู่ใต้ดินนะครับ
โอ้บยักกี้อัจฉริยะจริงๆเลยเดี๋ยวก็แมงเกะชอนเดี๋ยวก็ไส้เดือนแหมคิดได้ยังไงอ่ะ
เหิน
ฮิปโปก็คิดได้เหมือนกันนะ
โอ้ยมาทำไมเนี่ย
แมงกะชอน แมงกะชอนแมง
ก็
โกรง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  โกรง
ยัตเตอร์ หล่อแล้ว
ยัตเตอร์
ยัตเตอร์จินเบย์ออกปฏิบัติการ
ยัตเตอร์จินเบย์ซึ้งใจที่ได้ทำงาน
นี่ยัตเตอร์จินเบ พุ่งทีเดียวให้ถึงเปรูเลยนะ
ฝากด้วยนะ
ถึงใจที่ถูกสั่งงานครับจีน
อธิบายนิดนะครับที่นี่คือมาชูปิกชูที่อยู่ในประเทศเปรูแหมพูดยากจังนะครับเราดูสิมาชูปิกชูอยู่ประเทศเปรูพูดได้ไหมครับพวกโดรัมโบมาอยู่ที่หมู่บ้านใกล้ๆเพื่อจะตามหาดรสคอปนะครับ
โอ้ โอ้เป็นหลุมเพียบเลย
นี่มันอะไรกันนะเนี่ย
มาชูปิกชู มาชูมาชูปิกชู มาชูปิกชู มาชูปิกชู
บ่นอยู่นั่นแหละ
นี่พ่อคะทำไมต้องขุดตลอดเวลาขนาดนี้ด้วยล่ะ
ก็พออยากหาสมบัติล้ำค่าให้เจอเร็วๆเลยโอรินมาช่วยพ่อเลยดิ
หนูไม่ชอบการเอาแต่ขุดหลุมทั้งวันทั้งวันอย่างนี้เลยอะ
โอรินสมบัติคราวนี้มันไม่เหมือนอันก่อนๆเพียงแค่เราเจอแล้วก็ลูกเอ้ย
ไม่เอาไม่ทำ
เอาโอริน
ด็อกเตอร์สคอปใช่ไหมคะ
พวกเธอเป็นใคร
เป็นพันธมิตรที่แสนจะอบอุ่นของด็อกเตอร์ยังไงล่ะคะ
มิตรกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่แล้ว
หาการรูปผมไม่เจอนะโกรง หาการรูปผมเจอไหมคนที่หาเจอต้องมีเรื่องดีๆรออยู่แน่โกรง
ด็อกเตอร์สคอป ด็อกเตอร์สคอปครับ
นนั่นมัน หยุดก่อนค่ะ คุณก็คือลูกสาวของดรสคอปใช่ไหมคะ งั้นโฮรินจังก็หนีมาจากที่ที่คุณพ่ออยู่นะสิ
ค่ะ
ทำไมอ่ะได้ขุดค้นพร้อมกับดรสคอปเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าอิจฉาแท้
ๆฉันน่ะรู้สึกทนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ วันๆเอาแต่ขุดดินอยู่อย่างเงี้ย ฉันก็มีเรื่องที่อยากทำของฉันอยู่เหมือนกันนะ
สิ่งที่อยากทำเหรอ
ฉันอยากถือไมค์เป็นนักร้องไอดอล ไม่ใช่มาถือจอบถือเสียมอยู่อย่างเงี้ย ฉันอยากหัดร้องหัดเต้นค่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าตอนเนี้ยต้องรีบไปช่วยด็อกเตอร์สคอปก่อนนะโกรุง
จริงด้วยโฮรินจังตอนนี้ดรสคอปถูกปองร้ายอยู่นะ
ฮะ
ขอบคุณที่ช่วยนะนี่คือที่ซ่อนของห่วงที่จะทำให้สมปรารถนา
เขียนไว้ว่ายังไงล่ะเนี่ย
อ่านไม่ออกเรียนไม่ถึง
โอ้ยนึกว่ารู้เรื่อง
ว่าอ่านไม่ออกฉันเลยขุดหาจนหมดแต่ก็ไม่มีอะไรโผล่
แหมมันแน่อยู่แล้วแหละมันโ
<laughs>
ขอดูหน่อย
โอ้บงอ่านออกด้วยเหรอ
อืม ฮะ
ฮะเฮ้ย
เออ อ่านออกไหม
อ่านไม่ออกอ่ะ
โอ้ย
<laughs>
โอ้
โอ้
แผนที่ แผนที่สมบัติ
เดี๋ยวกูเบิงสุดยอดเลย
ห่วงล้ำค่าอยู่ใต้ดินที่โบสถ์แมกมาวิเศษมากเราจะได้มันมาแล้ว
เตรียมตัวไปรับห่วงที่นั่นกันเถอะ
แหลม
น่าสงสัย
ทางนี้ค่ะ
ยัตเตอร์แมนสมบัติล้ำค่านั่นฉันจะเอาไปเองนะยะ
คุณพ่อ
โอริน
บ้าจริงตามไปเร็ว
อ้าวฉันง่วงแล้วกลับกันเถอะเนาะ
เป็นเพราะเจ็ตแลกสินะ
ต้องมีทางเข้าอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยล่ะ ดีแล้วถ้าคนแถวนี้ก็จะเจอโดกุโรริง
หยุดนะ อย่าหวังว่าจะได้โดกุโร่ลิงไป
โอ้ยทำไมต้องตามรังควานทุกตอนทุกตอนเลยเนี่ยเฮ้ยเป็นอะไรกันมากไหมเนี่ยโบยักกี้จัดการเลย
ฮาราซาซา นี่แน่
จะหนีเหรอยัตเตอร์โฮ่งตามไป
โอ่งตรงนี้ลง โอ้ยแข็งจังเลยอ่ะ
ยัตเตอร์โฮ่งสู้สู้
สู้ๆแล้วจ้าเป็นกำลังใจแล้ว
เฮ้ย
โดกุโร่ริงเหรอ
นี่นี่ไงเออ
หมาขุดไม่มีประโยชน์หรอก
แบบนี้พวกโดรัมโบจะต้องได้ไปก่อนแน่เลย
เออเอาละงั้นก็ถึงตาเจ้านั่นออกโรงแล้ว
ซึ้งใจที่เขาได้ออกปฏิบัติการครั้งแรกจังจริง
แผ่นดินไหว
อะไรเนี่ยโกรง ไอ้นี่มัน
อะไรเนี่ย
แฮ่
อธิบายนิดนะครับเจ้านี่เป็นหุ่นยนต์ตัวใหม่ที่กันจังซุ่มทำอยู่ยังไงล่ะครับ
กันจังแบบทำหุ่นยนต์ตัวนี้อยู่เหรอ
ใช่เลย
แต่เขาชื่อว่ายัตเตอร์อะไรล่ะ
ยัตเตอร์ตุ่นครับมีอะไรเปล่า
เปล่าเปล่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยโกรง
สวัสดีจ้า
ยัตเตอร์ตุนมีงานด่วนช่วยขุดให้หน่อยนะ
ไม่เอาจู่ๆก็มาสั่งงาน
เฮ้
ยังไม่ได้ทักทายกันให้เรียบร้อยเลย ก็ผมนั้นนะ เพิ่งจะได้ออกมาจากตัวของยัตเตอร์จินเบก็เลยดูไม่ค่อยเด่นอะไรแม้แต่จะแนะนำตัวก็ยังไม่ได้ทำก็เลยกลัวว่าต่อไปจะไม่มีใครจำผมได้นะสิเข้าใจไหม
เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังเถอะนะขุดให้หน่อยสินะ
เข้าใจแล้วครับจะขุดให้ครับแค่ขุดใช่ไหม โอ้โห โอ้ยพื้นดินแข็งจริงๆเลย
เร็วขึ้นอีกได้ไหม
ครับครับจะขุดเร็วๆครับแค่ขุดเร็วๆใช่ไหมครับ
นั่นก็คือโดกุโรริงใช่ไหม
รีบไปเอาเถอะครับ
ฉันไม่ให้หรอก
หือ
ไม่ต้องมาหือ
หลุดไปตอนไหนเนี่ยรู้ได้ว่าหือ
จัดการเร็วสิปะ
หยุดอยู่ตรงนั้นนะ
เออเออ
คนนั้นมาอีก
โอ้ย
ตราบใดที่มียัตเตอร์แมนอยู่
ความชั่วร้ายในโลกจะต้องสลาย
ฮ่าฮ่าอยู่แล้วมาประจำแหละ
นั่นมันตัวอะไรกันเนี่ยหมาหรือว่าแมวหรือว่าจะเป็นหนูอ่ะ
ตัวตนครับมีอะไรปะ
เอ๋แต่ว่าดูมืดมนจังเลยเนาะ
สงสัยเพราะอยู่ใต้ดินนะขอรับ
จะเล่าให้ฟังเอาไหม ผมน่ะ ก็ไม่ได้ชอบอยู่ใต้ดินขนาดนั้นหรอก แต่ว่าผมทำเป็นแต่ขุดดินอย่างเดียวก็เลยต้องอยู่ใต้ดิน
ฟังแล้วรู้สึกมืดมนมาถึงนี่เลยนะเนี่ย
ไม่มีเวลามาฟังมันบ่นอยู่นะรีบไปเอาห่วงนั่นมาเร็วๆเข้าสิ
อาลาโฮลาซาซา
คุณพ่อรีบหนีไปแล้ว
ไม่ได้ฉันจะเอาแหวนวงนี้ไปเองอะ
ทำไมกันเนี่ย
พวกเราจะเอาไปเองต่างหาก
เฮ้ยอย่าไปอย่า
คุณพ่อ น่ารำคาญจังเลยอะ
อย่าปล่อยปล่อยปล่อยเลยจะตกหลักโอ้ย
ให้อภัยไม่ได้แล้วไปกันเถอะยัตเตอร์ตุน
เด้อครับ
ไม่ใช่เวลามาพูดอยู่นะจัดการเซ่แล้ว
อาราซา
โอ้ยอย่านะอย่าอย่าอย่า กลัว
ตัวอะไร
โอ้โอ้โอ้แต่แล้วแต่แล้วจะถูกโจมตีไปถึงเมื่อไหร่กันเนี่ย
อยู่นี่อะครับ เจาะ
โอ้ย โอ้ยจีจี โอ้ย โอ้ยอยู่อยู่
ผมจะเอาคืนครับโจมตีด้วยไมโครโฟนตูดเข้าให้
อุ้ย โอ้ย
โอ้เจ็บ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 ครับเจ็บโอ้เจ็บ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  ตัวตุ่นทนแสงสว่างจ้าไม่ค่อยได้อยู่แล้ว ก็เลยเตรียมแว่นกันแดดเอาไว้เผื่อเวลาแบบนี้แหละอะมีอะไรหรือเปล่า
เจอนี่หน่อยเป็นไง
ฮะอ๋อฮะมาคันหูไม่รู้เป็นอะไร
ผมชอบที่เงียบๆนะครับ
คันยังไงก็ไม่หาย
แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะขังตัวเองอยู่คนเดียวเนาะ
เฮ้ยยะตาตุนโจมตีกลับไปสิ
นะครับ
โอ้ยคัน คันจี๊ด
นั่นอะไรนะฮะ
ไส้เดือนจะกระจีนะมีอะไรหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยขำมากเลยโอ้ยอะไรเนี่ย
ตอนนี้แหละไอจัง
เยตเตอร์ตุน คุมพลังเมเกอร์
งับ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  ชาร์จพลังเต็มเปี่ยม สิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งตอนนี้ออกโรง อ๋อ
จับ
จอบ
จับ
จอบ
อะไร
อะไรอะเจ้านั่นคืออะไรเนี่ย
จอบไง ไม่ยอมแพ้แมงกะชอนล็อกเริ่มแข่งขุดรูได้เลยจึกจึกโป๊กโป๊กจึกโป๊กจึกโป๊กโป๊กจึกจึกจึกโป๊กโป๊กจึกจึกจึกโป๊กโป๊กจึก ขุด
อะไรกันล่ะเนี่ยฮะ
เหมือนไม่อยากจะยอมแพ้นะครับ
ไม่ไหวอะเนาะ
หยุดหยุดหยุด
เอออุ้ยร้อนร้อนร้อนมากเลย
สำเร็จ ยัตเตอร์แมนขอบคุณที่ช่วยนะครับ
ดีจังที่ด็อกเตอร์ปลอดภัย
น่าเสียดายจริงๆถ้ามีห่วงนั่นถ้ามีห่วงนั่นก็จะทำให้ความฝันของโฮรินเป็นจริงได้
เอ๊ะ
ฮะ
โฮรินลูกอยากเป็นไอดอลไม่ใช่เหรอลูก
พ่อรู้ด้วยเหรอคะ
ด็อกเตอร์สคอปพยายามหาห่วงนั่นเพื่อที่จะช่วยโฮรินจังสินะ
อืม
เย้ยเป็นพ่อที่ดีจริงๆ
บ้าจริง
ฮะ
เอ๊ะ
เพราะอย่างเงี้ยพ่อเลยขุดตลอดโดยไม่พักเลยเหรอคะ
โฮริน
พ่อไม่เห็นต้องทำขนาดนั้นเลยอะ หนูก็อยากพยายามเพื่อจะเป็นไอดอลนักขุดหาสมบัติที่มีความสุขเหมือนกับคุณพ่อนะคะ
โฮริน
ปั่นไหม
โดกุโรริงคราวนี้หวังว่าจะเป็นของจริงนะ
โอ้โหลาซอซอนี่ไง
โอ้ยของก๊อปอีกแล้ว
ผ่านไหมผ่านไหมเอาเลยก๊อปโอ้ยรู้มันดูรู้โอ้ยโอ้ยหลุมหลุมหลุมครก อ๋ออะไร
พวกสูจะโดนตีด้วยค้อนเหมือนในเกมนะโป๊ะ
โอ้ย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 เบาเบาโอ้ยโอ้ยเบาเบา
เหมือนโดกุโรริงจะเป็นของปลอมนะ
อ่างั้นมาโพสท่ากันเถอะ โพสท่าแห่งชัยชนะ ยัตเตอร์ยัตเตอร์ยัตเตอร์แมน
ยัตเตอร์โฮง
ต้นครับไม่ไรอ่ะป่ะ
ซึ้งใจที่ชนะจีน
ด้วยเหตุนี้พวกยัตเตอร์แมนจึงมียัตเตอร์ตุนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว จะสู้แสงไม่ค่อยได้แต่ก็สู้ๆได้อย่ายอมแพ้เพราะพวกเราคือฮีโร่ยัตเตอร์ยัตเตอร์ยัตเตอร์แมน
こんなにきつい仕事してんのにうわ給料安っ。はあ俺って何やってんだろう。今日も一人賑やかなテレビ見て明日も早いから寝よう。なんだよ情けねえなこの年になって涙が溢れてきやがった。悔しいなら勝つんだ勝つんだ俺の人生はこんなもんじゃなかったなど言ってたまるか。まだまだ勝つんだ勝つんだ甘かねえけれど腐りきったこの時代望むところだ。 Happy for the life oh yeah 俺の人生だ。
ออกจากแก๊งโดรัมโบ้จะไปทำอะไรชิมิ
วันนี้ก็โดนลงโทษอีกแล้วนะขอรับ
ออกไปหางานทำน่าจะดีกว่าไม่เนี่ยชิมิชิมิ
เอาละนะตัดสินใจแล้วฉันจะเปลี่ยนงาน
แม้จิตวิญญาณของซูชิก็คือข้าวปรุงรสฉันใส่ใจลงไปในตอนที่ปั้นด้วยผสมขี้มือ
ขอโทษที่ให้รอนะคะ
สีสันก็ดีดูแล้ว perfect กันนะ ไหนลองหน่อย โอ้โอ้โอ้
สงสัยจะปั้นจนแน่นไปหน่อยฟันกระเด็น
ยัตเตอร์แมนตอนต่อไปโดรัมโบต้องออกเดินทางไปตามหาโดกุโรริงถึงในอวกาศนะกุโรง
ไปอวกาศไม่ใช่เรื่องง่ายๆแถมไม่มีอากาศด้วยแล้วยัตเตอร์แมนจะไปอวกาศได้ยังไงล่ะ
ยัตเตอร์แมนของเราคราวนี้จะใช้ยัตเตอร์อังโคออกปฏิบัติการแต่จะไปยังไงล่ะ
เจ๋งเลยยัตเตอร์อังโควันนี้เท่สุด
ๆไปเจอมนุษย์อวกาศที่ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวบนสถานีอวกาศด้วยยัตเตอร์แมนตอนต่อไปมนุษย์อวกาศเป็นโรคคิดถึงบ้านนะกุโรง
โลกน่ะเหมาะกับคนมากกว่า
โดกุโรริงคราวนี้อยู่ที่สถานีอวกาศเด้อ
แล้วเราจะไปอวกาศได้ยังไงล่ะ
นั่นแหละที่ต้องรอดู
สุดยอด สวยก็มองจากโลกไม่กับเปอร์เซ็นต์เลย